ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ สิบสาม โจทย์กำหนดให้ R แทนเซตของจำนวนจริงนะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R นะคะ เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์และสอดคล้องกับหน้าตาของสมการตามนี้เลยค่ะ สำหรับทุกจำนวนจริง x และ h ถ้าค่าต่ำสุดของ f เท่ากับ สี่ แล้วช่วยหาค่าเหล่านี้ให้หน่อยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆ เขาพูดมาว่า ตัวนี้นะคะเป็นอนุพันธ์นั่นเอง เราเนี่ยจะหาค่าต่ำสุดสูงสุดได้นะคะ เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนในการหาก่อนนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เด็กๆจะต้องหา f prime x ให้ได้ก่อนนะคะ สอง จับ f prime x ไปเท่ากับ ศูนย์ นะคะ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าเป็นขั้นตอนของการหาค่าวิกฤตค่ะ สาม ค่ะ นำ f ไปหา double prime นะคะ แล้วก็นำค่าวิกฤตไปแทนค่ะ ถ้านำค่าวิกฤตไปแทนแล้วปรากฏว่าน้อยกว่า ศูนย์ จะทำให้เกิดจุดสูง แต่ถ้านำค่าวิกฤตไปแทนแล้วปรากฏว่ามีค่ามากกว่า ศูนย์ เราจะบอกว่าเกิดจุดต่ำนะคะอ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำเด็กๆทราบแล้วว่าการหาค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ เนี่ยมีขั้นตอนในการหาอย่างไรบ้างนะคะ ดังนั้นค่ะก่อนอื่นเลยเรายังไม่รู้หน้าตาของ f x เลยด้วยซ้ำว่า f x ของเราเป็นอะไร แต่เรามีหน้าตาแบบนี้คุ้นๆมากเลยค่ะ มันเหมือนกับเป็นนิยามของการหาอนุพันธ์ ถ้าหากว่าเราหารด้วย h ทั้งสองข้าง และ take limit เข้าไปตัวนี้นะคะ ก็คือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f x นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ f prime x นะคะ ดังนั้นจากความรู้ตรงนี้ล่ะค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยได้เป็น f prime x เลยค่ะ เท่ากับ ลิมิตของ สอง h กำลังสามบวก หก x บวก หนึ่ง คูณอยู่กับ h ยกกำลังสองบวก สอง x คูณกับ สาม x บวก หนึ่ง คูณกับ h ส่วนด้วย h เมื่อ h เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ ปรากฏว่าเราแทนค่า h เป็นศูนย์ลงไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดศูนย์ส่วนศูนย์ ดังนั้นเราเลยไปจัดรูปก่อนนะคะ ก็โดยการดึง h ออกมากลายเป็นลิมิตของ h คูณกับ สอง h กำลังสองบวก หก x บวก หนึ่ง คูณกับ h บวกกับ สอง x คูณกับ สาม x บวก หนึ่ง นะคะ แล้วก็ดึง h ไปแล้วเหลือแค่นี้นะคะ ส่วนด้วย h จากนั้นค่ะ h ตัวนี้กับ h ตัวนี้ก็จะตัดกันหายไปค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะหาค่าลิมิตได้แล้ว ซึ่งค่าลิมิตตัวนั้นก็คือ f prime x นั่นเอง จะได้หน้าตาโดยการแทนที่ x ทุกตัวตรงนี้นะคะ ด้วยศูนย์ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นพอแทนที่ h ด้วยศูนย์ลงไปทุกตัวแล้วนะคะ ทำให้ก้อนนี้เป็นศูนย์และก้อนนี้เป็นศูนย์นะคะ เหลือเพียงก้อนหลังก้อนเดียวค่ะ ดังนั้นจึงได้ว่า f prime x เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เรารู้ว่าในโจทย์ต้องการพูดเกี่ยวกับเรื่องค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เราจะนำข้อมูลมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เราจึงไปตรวจสอบก่อนว่าที่ค่าวิกฤตไหนล่ะ ถึงจะทำให้เกิดค่าต่ำสุดนะคะ นั่นก็คือตอนนี้เรามีขั้นตอนที่หนึ่งอยู่ในตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือนำ f prime x ไปเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่าวิกฤต นั่นคือจับ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ไปเท่ากับศูนย์ นั่นก็จะได้ว่าค่า x ของเราเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นศูนย์ หรืออีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็จะได้ค่า x ของเราเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง พอได้ค่า x เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำค่า x ไปหาโดยการแทนค่าในอนุพันธ์อันดับที่สองค่ะ ดังนั้นไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น อ่า อาจจะใช้การจัดรูปนิดนึงนะคะ จะได้หาอนุพันธ์ง่ายไม่ต้องใช้ดิฟผลคูณเนาะ ก็จะกลายเป็น หก เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ สอง เอ็กซ์ นั่นเอง ไปหาอนุพันธ์ก้อนนี้นะคะ จะได้เป็น สิบสอง เอ็กซ์ บวกสองค่ะ พอได้อนุพันธ์ตัวนี้ออกมานะคะ นำค่าวิกฤตไปแทนค่ะ f double prime ศูนย์ กลายเป็น สิบสอง คูณ ศูนย์ บวก สอง ซึ่งมีค่ามากกว่า ศูนย์ ค่ะ แล้วก็จับ f double prime ของลบเศษหนึ่งส่วนสามมาแทน ก็จะกลายเป็น สิบสอง คูณกับลบเศษหนึ่งส่วนสามบวก สอง นะคะ ก็จะมีค่าน้อยกว่า ศูนย์ ค่ะ ดังนั้นที่ x เป็น ศูนย์ เนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดจุดต่ำค่ะ เพราะว่ามันมีค่ามากกว่า ศูนย์ นะคะ ดังนั้นแสดงว่าเรารู้แล้วว่าที่ x เป็น ศูนย์ จะทำให้เกิดจุดต่ำนะคะ ดังนั้นแสดงว่า f x ที่เราตามหาอยู่นะคะ เราสามารถหาได้โดยการอินทิเกรตก้อนของฟังก์ชัน f prime x นะคะ ที่โจทย์กำหนดมาให้แล้ว นั่นคือก้อนนี้นั่นเอง f prime x ต้องไปอินทิเกรตก่อนนะคะ ก็จะได้ xf ออกมา เพราะฉะนั้นอินทิเกรตก้อนนี้ก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสามส่วนสามบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองส่วนสองบวกกับ c นะคะ โดยที่เราทราบว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ก็คือค่าต่ำสุดตรงนั้นเนี่ย คือที่ x เป็นศูนย์เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้แล้ว แทนค่า x ทุกตัวด้วยศูนย์ลงไปนะคะ ก็จะได้ว่า c ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ นะ ดังนั้นแสดงว่าหน้าตา f(x) สวยๆนะคะ ก็คือ f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสองบวกสี่นั่นเองค่ะ โดยเกิดจากการที่เราไปจัดรูปตัวนี้นะคะ ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามว่า เอฟ สอง ไปบวกกับ f ของลบเศษหนึ่งส่วนสองจะมีค่าเป็นอะไร ถามหา เอฟ สอง แปลว่าเจอ x ที่ไหนให้แทนที่ x ด้วย สอง นะคะ ถามหา f ของลบเศษหนึ่งส่วนสอง เจอ x ที่ไหนก็แทนด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เราก็จะไปแทนค่ากัน กลายเป็น สอง คูณกับ สอง ยกกำลังสาม บวก สอง ยกกำลังสอง บวก สี่ ค่ะ บวกกับก้อนนี้นะคะ แทนที่ x ด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสอง กลายเป็น สอง คูณกับลบเศษหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสาม บวกลบเศษหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสอง บวก สี่ ค่ะ คิดเลขเนาะ ก็จะได้ก้อนหน้าเป็น
สิบหกบวกสี่บวกสี่ บวกก้อนหลังนะคะ กลายเป็นสองคูณกับลบเศษหนึ่งส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็บวกสี่นะคะ ซึ่งตัวนี้ตัดทอนกันได้ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ไปตัดกับบวกเศษหนึ่งส่วนสี่หมดไปนะคะ คิดเลขบวกเลขออกมาก็
จะได้คำตอบสุดท้ายนะคะ เท่ากับ ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.